วัสดีครับผมเป็นใครผมชื่อริวนะครับวันนี้วันนี้ผมจะไปเล่นเกม Minecraft ใน map สงครามนะฮะ คือ map ต่อสู้กันนั่นเองนะฮะ วันนี้เราไม่รีช้ารีรออะไรนะต้องรีบเก็บของแล้วไปนะฮะ แต่ผมเก็บของเดี๋ยวขอผมจัดของอะไรเรียบร้อยก่อน โอเคนะไปเลยเลยฮะ นี่ผมจะพูดเร็วทำเพลงไม่พูดเลยนะวันนี้ไม่ Minecraft เสกสินนะฮะ ได้ไหมครับผมอะเพราะผมไม่ค่อยโหดอะไรมากนะฮะ เอาไปกันเลยฮะเดี๋ยวดูลาดราวไว้ก่อนนะ โอเคเราจะไปจำได้ว่ามี จะพูดเร็วนะ ไปเร็วมาก เทนทีมา โอ้ยโอ้ยโอเคไปเอากล่องนะฮะ ไม่มีอะไรมากเลยกล่อง เราเจอคนแล้วฮะ จะไปทำการฆ่ามันฮะ
เหลืออยู่สิบเอ็มเอง
ไม่มีอะไรมาก ระวังหลังฮะ จัดการฆ่า มาคุณแบบจัดการ นะ
ตายเลย
เราวิ่งฮะไม่สุดชีวิตฮะ โอเค ไม่มีอะไรฮะ มันไม่มีอะไรเลย ว่ามันใส่กางเกงเหล็กซะอีก โอ้โหอาหารไม่พอโอ้โหได้ดาบดี โอเค ที่ผมใช้ดาบนี้เพราะว่า damage เป็นแรงกว่าผมนะ damage เจ็ดอะไรไม่รู้ โอเค เหี้ยแล้วผมไม่มีอาหารผมต้องการอาหารเดี๋ยวนี้เลย เพื่อทำให้ตัวเองหิวอะจะได้ หิวได้ตลอดเวลาตรงนี้ เฮ้ย อ้าว ต้องอัด